ไปที่ข้อที่3นะคะ หน้าที่47ได้ยินเสียงครูไหมเอ่ย
นี่
เดี๋ยวในตอนที่ครูอธิบายนะคะ ของใครถ้าที่บ้าน มีเสียงดังก็สามารถปิดไมค์ก่อนได้ แล้วก็ค่อยเปิดไมค์ตอนที่จะตอบคำถามคุณครูนะคะ
ได้ค่ะ
จ้า
มาที่ข้อที่3เลยค่ะ ข้อที่3นะคะ โจทย์ของเรามีอยู่ว่า
ครับ
ธนาปลูกผักสวนครัวเพื่อส่งคุณครูในวิชาการงานอาชีพ
ผมไม่รู้ว่าไม่อยากเป็น
โดยเลือกปลูกผักคะน้าเป็นเศษ3/4เท่าของผักบุ้ง แล้วก็ปลูกผักกวางตุ้งเป็นเศษ4/5เท่าของผักคะน้า และเขาถามว่าถ้าธนาปลูกผักบุ้ง20ต้น ธนาปลูกผักกวางตุ้งได้กี่ต้น ทันไหมคะ
ท่านครับ
ทีนี้ครูอยากจะถามนักเรียนว่า ธนาปลูกผักกี่ชนิดคะในโจทย์ข้อนี้
ปลูกสามชนิดครับ
ชนิดค่ะ
กี่ชนิดนะ
สองชนิด
สาม
ครับ
สาม
ชนิด
2หรือ3ชนิดคะ
สามครับ
สอง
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 3ชนิดมีผักอะไรบ้างเอ่ย ผักคะน้า1แล้วก็ผัก
ผักบุ้ง
กวางตุ้ง
ผักบุ้ง
ผักกวางตุ้งอีก1แล้วก็ผัก
บุ้ง
บุ้งอีก1แสดงว่าเขาปลูกผักเนี่ย3ชนิด
บุ้งบุ้ง
ซึ่งโจทย์นะคะนักเรียน โจทย์ต้องการรู้ผักอะไรเอ่ย
ผักคะน้ากับผักกวางตุ้ง
เสียงจากใครคะปิดไมค์ก่อนได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแทรก เขาอยากรู้ว่าปลูกผักกวางตุ้งได้เท่าไหร่ถูกไหมคะ
ใช่
และจำนวนแน่ชัดที่เรารู้ในข้อนี้คือการปลูกผักอะไรคะ
ผักกวางตุ้ง
จำนวนที่แน่ชัดที่เรารู้ในข้อนี้ที่รู้ว่าเป็นจำนวนต้นน่ะ คือผักอะไร
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
แน่นอนใช่แล้วค่ะ เรารู้ผักบุ้งที่แน่นอนว่าคือกี่ต้นถูกไหมคะ ผักบุ้ง 20ต้นใช่ไหม
ครับ
ทีนี้พอเรารู้แบบนี้แล้วเราง่ายขึ้นไหมที่เราจะรู้จำนวนของผักอย่างอื่น เดี๋ยวครูกดรับเพื่อนไปด้วยนะคะ
เข้ามา
นะ ทีนี้ใช้ความรู้จากที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะนักเรียน ข้อนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์กัน สิ่งที่โจทย์ถามแน่นอนค่ะ คือที่ครูแรงเงาสีอะไรคะ เอ้ย เอาใหม่ สิ่งที่โจทย์บอก
เหลือง
สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือที่ครูแรงเงาสีอะไรคะ
ชมพู
สี
เหลือง
ชมพู
สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือสีเหลืองนั่นเอง
เหลือง
นักเรียนก็เอาข้อความของสีเหลืองมาเขียนได้เลยค่ะ อาจจะหลายบรรทัดหน่อยครูขอเขียนเป็นการแรงเงานะคะ แล้วก็สีชมพูด้วยใช่ไหม
ผมเห็นหลายบรรทัดขนาดนี้ผมอยากจะร้องไห้
ไม่เป็นไรสู้ๆ
โอ้
ก็คือถ้าปลูกผักบุ้ง
ธนาเป็นคนรัก ผัก
สีชมพูของเราก็เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ด้วยนะคะครูแรงเงาให้นิดนึงแล้วก็ครูมาเขียนสิ่งที่โจทย์ถามให้นักเรียนดูอย่างเดียวนะธนาปลูกผักกวางตุ้งได้กี่ต้น
ได้100 ต้นครับ
เดี๋ยวครูจะดูว่ายังมีใครจำบทเรียนในอาทิตย์ที่แล้วได้บ้าง นักเรียนเขียนอยู่ไหมคะตอนนี้
ไม่ได้เขียนฟังครูอยู่
เห็นอยู่ครับ
เขียนอยู่ค่ะ
ยังไม่เขียนนะโอเคฟังครูก่อนแล้วค่อยเขียนทีหลังได้เลยถ้างั้นครูไปต่อนะคะ เมื่อได้แบบนี้เรามาถึงการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาเราข้ามไปนะคะ เราไปที่การแก้โจทย์ปัญหาเลย การแก้โจทย์ปัญหาก็คือการวิเคราะห์ว่าโจทย์ข้อนี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไรนั่นเอง
เร่งเลยนะ
สิ่งแรกเลยเมื่อกี้นะคะคือครูถามนักเรียนแล้วว่าเรารู้จำนวนอะไรที่แน่นอนที่สุดนักเรียนตอบครูว่าจำนวนของอะไรนะเมื่อกี้
ไม่รู้ จำนวนของ
ของผักบุ้ง
บอกบุ้ง
ผักบุ้ง
เรารู้จำนวนที่แน่นอนที่สุดก็คือจำนวนของผักบุ้งนี่เองค่ะพอเรารู้จำนวนผักบุ้งนักเรียนว่าเราจะสามารถรู้จำนวนของผักอย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับ
ได้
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 ผักแรกเลยที่นักเรียนคิดว่าเราจะรู้ได้ก็คือผักอะไรเอ่ย ตะกี้นักเรียนบอกว่าเราสามารถรู้จำนวนของผักคะน้าได้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามาดูที่ผักคะน้าผักคะน้าเขาบอกว่า มีผักคะน้าเป็น3/4เท่าของผักบุ้งเราจะคิด อันนี้ได้ยังไง มีใครบอกครูได้บ้างว่าประโยคสัญลักษณ์เราคิดมาจากอะไรก่อน จากอย่างแรกคือ
ระยะคูณ
ธนาปลูกผักสวนครัว
เศษ 3/4ก่อนใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะคิดตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผักคะน้าเป็นเศษ3/4เท่าของผักบุ้งแสดงว่าต้องเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย
คูณนะครับครู
ไหนเอ่ย
ทำไมถึงคิดว่าเป็นคูณเอ่ยไตรลักษณ์
เพราะมันมีของคำว่าของครับ
ไตรลักษณ์สังเกตที่คำว่าของใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือเครื่องหมายคูณ คูณกับ เลขอะไรเอ่ยของอะไรคะ
ของเศษ 4/5
ผักบุ้งครับ
อ่า
ของผักบุ้งเพราะฉะนั้นเศษ3/4ต้องไปคูณกับอะไรคะ
เศษ4/5
20
ผักบุ้งคือเท่าไหร่
คูณ20เอ๊
บุ้งคือเศษ20ต้น
ผักบุ้งคือเท่าไหร่เอ่ย
ผักบุ้งคือ20ครับ
ผักบุ้งคือ20เพราะฉะนั้นมันต้องไปคูณกับเท่าไหร่คะ
เศษ 3 ส่วน 4ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องไปคูณกับ20เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ การที่เราเอาเศษ3ส่วน4คูณ20จะทำให้เรารู้จำนวนของผักคะน้านั่นเองค่ะ ในวงเล็บของเราคือผักคะน้านักเรียนเห็นที่ครูเขียนไหม
ค่ะ
ต่อมาค่ะเรามาคิดต่อค่ะก็คือ เขาบอกว่าปลูกผักกวางตุ้งเป็นเศษ4ส่วน5เท่าของผักคะน้า อย่างแรกเลยนะคะนักเรียนเวลาเราเจอโจทย์แบบนี้ค่ะ เราต้องดูก่อนว่าอันไหนที่สามารถทำให้เราคิดได้เป็นอันดับแรก พอแบบนั้นปุ๊บนักเรียนก็ดูว่าเลขไหนที่สามารถทำให้เรามาคิดได้ง่ายๆที่สุด นั่นก็คือเมื่อกี้นะคะเราก็มองไปที่ผักบุ้งเพราะผักบุ้งเป็นผักอย่างเดียวที่บอกเป็นจำนวนมาเลยใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปคิดที่ ผักที่ใช้ผักบุ้งมาคิดด้วยก็คือผักคะน้านั่นเองผักคะน้าบอกว่าเป็นเศษ3ส่วน4เท่าของผักบุ้งนั่นก็คือการนำเศษ3ส่วน4เท่า มาคูณกับผักบุ้งก็คือเศษ3ส่วน4คูณกับ20นั่นเองค่ะ และต่อมานะคะเมื่อเราคูณได้ตรงนี้แสดงว่า
ว่าอย่างนั้นไหม
ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ผักคะน้าที่เราคิดได้ในวงเล็บโอเคไหมคะและต่อมาเขาบอกว่าปลูกผักกวางตุ้งเป็นเศษ 4ส่วน5เท่าของผักคะน้านั่นแสดงว่าเศษ4ส่วน5จะต้องไปคูณกับผักคะน้านั่นเองค่ะ
น้ำมดอย่าดังนะ
ทีนี้คูณกับผักคะน้าก็คือผักคะน้าก็คือในวงเล็บของเราที่เราคิดได้เมื่อตะกี้นั่นเอง เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ถ้าเราคิดได้มาเท่าไหร่อันนั้นก็คือผักคะน้าเราก็ไปคูณกับเศษ4ส่วน5นั่นเองค่ะ
โอเคครับเข้าใจแล้ว
และนี่คือประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนได้มานะคะ ก็จะได้เท่ากับ เรามาแสดงวิธีคิดกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะก็คือ เขียนข้อความก่อนเลยค่ะว่าถ้าปลูกผักบุ้งได้
<laughs>
ถ้าปลูกผักบุ้งได้20ต้น แล้วก็ข้อความต่อมาค่ะก็คือ ผักปลูกผักคะน้าเป็น ปลูกผักคะน้าเป็น เศษ3ส่วน4เท่า เศษ3ส่วน4เท่าของผักบุ้ง ทีนี้เรามาคิดผักคะน้าก่อน เราก็คิดผักคะน้าก่อนถ้าเกิดว่าปลูกผักคะน้าเป็นเศษ3ส่วน4เท่าของผักบุ้งนะคะ
ครูคะหนูเคยเรียนย้อนหลังได้ไหมครู
ได้ค่ะไม่สะดวกเหรอคะ
อะไรนะคะ
ไม่สะดวกเหรอคะต้นหอมน่าจะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ยินเสียงครูเลย
โอเคค่ะเราก็มาคิดผักคะน้าก่อนนะคะอย่างแรกก็คือเศษ3ส่วน4คูณกับ20นั่นเองหน่วยของเราก็คือต้นนะคะ อ่ะ ได้เท่าไหร่คะมาช่วยกันคิดการคูณแบบนี้สามารถตัดทอนได้ไหม
ได้ไม่ได้
ได้ไหม
ตัดได้ตัดได้ครู
เอาอะไรตัดกันคะ
4กับ 20
4กับ20 ครับครู
4กับ20 4 1 4 4อะไรได้20เอ่ย
4
4 5ครับ
4 5 20 เราก็จะเหลือ3คูณอยู่กับ5ส่วนด้วย1ถูกไหมคะ
ทุกอย่างเลยแซน ครับ
เราก็จะได้คำตอบกี่ต้น
แม่แช่
3 5ได้เท่าไหร่เอ่ย
15ครับ
15ส่วน1ก็คือ15นั่นเองนะคะเราก็จะได้คำตอบตรงนี้ก็คือปลูกผักคะน้าได้กี่ต้นคะ
15 ต้น 15ต้น
15ต้นต่อมาเรามาคิดต่อค่ะก็คือโจทย์บอกเราว่าปลูกผักกวางตุ้งเป็นเศษ4ส่วน5เท่าของผักคะน้าใช่ไหมคะ เขียนต่อเลย ปลูกผัก กวางตุ้ง เป็น เศษ4ส่วน5เท่าของผักคะน้า เราก็มาคิดผักกวางตุ้งกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะปลูกผักกวางตุ้งก็คือเศษ4ส่วน5คูณกับอะไรนั่นเองคะ
15
ก็คือ 15คูณกับเศษ4ส่วน5นั่นเอง
5 ครับ
ต้น ตัดกันได้อีกไหมแบบนี้
ตัดได้ครับ
เอาคู่ไหนคะ
5กับ15ครับ
5กับ15 5 1 5 5
53
3 15เก่งมาก แสดงว่าหยุดเสาร์อาทิตย์ไปไม่ได้ลืม เยี่ยมมาก
เสาร์อาทิตย์เล่นเกมแต่จำได้ครับ
โอเค
ใช่ผม
ก็ถือว่ายังดีอยู่ ก็จะได้เท่ากับ3คูณกับ4ส่วน1ก็คือ3คูณ4นั่นเองได้เท่าไหร่คะ
12
12ต้นนั่นเองค่ะ ข้อนี้เขาถามจำนวนของผักอะไรเอ่ย
คะน้า
มะ
จำนวนของผักอะไรคะ
กับกวางตุ้ง
กวางตุ้งกวางตุ้ง
กวางตุ้งนี่กวางตุ้งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบเป็นผักกวางตุ้งนะคะ ดังนั้น ปลูก ผักกวางตุ้ง 12 ต้นนั่นเอง เราก็จะได้คำตอบ โอเคไหม
ครับ
ยากไหม
ไม่อยากครับ
ยากครับ
ไม่ยากนะ อ่ะ เดี๋ยวครูเลื่อนกลับมาที่หน้านี้ให้
<laughs>
ใช่ ครูจะอธิบายแค่ข้อนี้แล้วก็อีกข้อนึงไว้ทำเอง แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะให้ทำเองเรามาช่วยกันคิดก่อนว่าเราจะมีกระบวนการ การหาคำตอบของข้อนั้นยังไง ข้อที่4นะคะ
เอ๊ะ
มาดูข้อที่4นะคะ ครูจะแรงเงาให้นักเรียนดูก่อนนะ เขาบอกว่าใน6วันคนขับรถโดยสารประจำทางขับรถไปกับเส้นทางเดิม รวมเป็นระยะทาง 1,120 เอ้ย 1,166 เศษ2ส่วน5กิโลเมตร เป็นจำนวนคละนะตรงนี้ โดยแต่ละวันขับรอบเช้า1รอบ และรอบบ่าย2รอบ ทีนี้มาเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือแต่ละรอบจะขับได้ระยะทางกี่กิโลเมตร
โอ้โห
ก็คือ
มาเป็นพันอะ
ก็ระยะทางอะนะ เวลาเขาขับรถมันก็เยอะอยู่ ก็คือว่าใน1วันนะคะ เอาไม่ใช่ใน1วันสิ ใน6วันเขาขับรถรวมเป็นระยะทาง 1,166 เศษ2ส่วน5กิโลเมตร ใช่ไหมคะนักเรียน แล้วทีนี้เขาบอกว่าใน1วันน่ะเขาขับรอบเช้า1รอบ
ใช่
รอบบ่าย2รอบ แล้วเขาอยากรู้ว่าแต่ละรอบใน1วันของเขาอ่ะเขาขับได้ระยะทางเท่าไหร่ อันดับแรกนักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าวันหนึ่งเขาขับทั้งหมดกี่รอบคะ
สามรอบค่ะ
สอ
ก็จะได้เท่ากับ1วัน
ง
ขับ3รอบนะคะ ก็คือเช้า1บ่าย2การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเดี๋ยวนักเรียนค่อยไปเขียนสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามเองนะคะ เรามาตรงที่การคิดก่อนเลยอย่างแรกนะคะ นักเรียนก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปรู้ว่ารอบนึงเป็นเท่าไหร่เราต้องรู้ก่อนว่าวันหนึ่งอ่ะเขาขับได้เป็นระยะทางเท่าไหร่ ก็คืออย่างแรกนะคะ ก็คือ 1,166 เนี้ยค่ะ เขาขับกี่วันคะนักเรียน
เออ6 วัน
6 วันเราอยากรู้ว่าวันหนึ่งมีระยะทางเท่าไหร่เอามาบวกลบคูณหารเอ่ย
เอามาหาร
เอามาหา
ก็คือเราอยากรู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเฉลี่ยแล้วเขาขับวันละเท่าไหร่เราก็ต้องนำมาหารนั่นเองค่ะ นำมาหารกับกี่วันคะ
6 วัน
6 วัน ทีนี้พอนำมาหารกับ6วันแล้ว ก็จะทำให้รู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาได้เท่าไหร่ เมื่อเราหารแล้วเราก็จะได้เป็นจำนวนวันถูกไหมคะ
ครับ
เมื่อเราหารแล้วเราได้เป็นจำนวนวัน พอได้เป็นจำนวนวันปุ๊บ ในวันหนึ่งเขาก็ขับ3รอบอีก ซึ่งโจทย์อยากรู้ว่าแต่ละรอบเท่าไหร่ เราก็ต้องมาทำอะไรกับ3อีก ใน1วันน่ะก็มาแบ่งเป็น3รอบใช่ไหมคะ เราอยากรู้ว่ารอบนึงเนี่ยระยะทางเท่าไหร่ก็มาทำอะไรกับ3อีกคะ
เอามาคูณ
กัน
คูณเหรอถ้าคูณอ่ะแสดงว่าจำนวนมันเพิ่มขึ้นสมมุติว่านักเรียนรู้ว่ารอบนึงอ่ะเราขับประมาณ100กิโลเมตรแบบนี้ค่ะเอ้ยขออภัยค่ะสมมุติว่าเรารู้ว่าวันหนึ่งเราขับ100กิโลเมตรวันหนึ่งขับ100กิโลเมตรแบ่งเป็น3รอบแต่ละรอบของเราจะมีระยะทางเท่าไหร่ ถ้านักเรียนนำไปคูณนักเรียนก็จะได้เป็น300กิโลซึ่งมันเป็นจริงไหม
300
ไม่
ไม่จริงถูกไหมคะแสดงว่าใน1วันเนี่ยเขามาแบ่งเป็น3รอบเท่าๆกันก็คือการนำมาทำอะไรนั่นเอง
เอามาหารกัน
เอามาหาร3นั่นเองพอเข้าใจไหมคะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ของเราในข้อนี้ก็คือการนำ
ครับ
1,166 เศษ2ส่วน5มาหารกับ6เมื่อหารได้คำตอบเท่าไหร่แล้วนักเรียนก็ต้องนำไปหารกับ3นั่นเอง โอเคไหมคะ ไปทำด้วยตัวเองได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองไปทำด้วยตัวเองแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าที่นักเรียนทำมา นักเรียนทำถูกไหมหรือว่าผิดพลาดตรงไหนมาดูกันโอเคไหมคะ
ครับ
ค่ะถ้างั้นวันนี้ครูขอจบการสอนของเราไว้เพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนพักเพราะเดี๋ยวนักเรียนตอน 10:30 น.นักเรียนมีเรียนของครูก๊อฟต่อใช่ไหม
ครับ
โอเคอย่าลืมทำข้อที่3ให้เรียบร้อยนะคะ
มาแล้วค่ะ
พิมยดา
ค่ะ
เราเรียนกันเสร็จพอดีเลย
ตอนแรกเขาจะเข้ามาแล้วแหละครูแล้วฟ้าบอกไม่ต้องเข้ามาแล้ว
เพราะมันใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหม
ใครไม่ได้บอกเลย
โอเคเดี๋ยวพิมยดาค่อยไปดูย้อนหลังนะคะ
มันบอกว่ารีบเข้ามา
ค่ะ
เดี๋ยวครูจะทำเป็นคลิปย้อนหลังให้สามารถกลับไปดูความเข้าใจได้ วันนี้ก็คือครูทำข้อที่3ให้นักเรียนดูและให้นักเรียนไปทำข้อที่4ด้วยตัวเอง เป็นโจทย์ปัญหาแสดงวิธีคิดมานะคะโอเคไหม
ครับ
โอเคค่ะถ้างั้นเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะมีใครมีข้อสงสัยอะไรจะถามครูไหมเอ่ย
สบาย ครับ
สงสัย
มีไหม
ไม่ครับ
โอเคไม่มีเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ